เริ่มขึ้นแล้วกับศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งปีนี้กรมศิลปากรได้เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าสักการะพระพุทธรูปมงคลโบราณปางหาชมได้ยาก ที่มีประวัติความเป็นมาและสร้างขึ้นตามคติอันเป็นมงคลจำนวน เก้า องค์ ในกิจกรรมไหว้พระวังหน้าพระปฏิมาแห่งแผ่นดิน ณ พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร พระพุทธรูปที่น่าสนใจอาทิพระคู่บ้านคู่เมืองอย่างพระพุทธสิหิงค์ศิลปะรูปแบบสุโขทัยล้านนาที่ได้รับความเคารพนับถือมายาวนานตั้งแต่ปีพ.ศ. เจ็ดร้อย และเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ถึงความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา
สำหรับพระพุทธสิหิงค์ที่พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์นะครับก็จะเป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของกรุงเทพซึ่งในแต่ละปีเนี่ยวันสงกรานต์ก็จะมีการอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ออกให้ประชาชนได้สรงน้ำนะครับเป็นประเพณีต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เจ็ดซึ่งจะหมายถึงว่าพระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์เนี่ยได้มาเจริญรุ่งเรืองในพื้นที่นั้นๆนะครับ
พระพุทธรูปทรงเครื่องปางมารวิชัยอายุราว ห้าร้อย ปีองค์นี้ คือพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นจากพุทธประวัติ ตอนที่พระพุทธเจ้าทรงปราบพระยาชมพูปติ โดยเนรมิตพระองค์ทรงเครื่องอย่างพระจักรพรรดิและแสดงบุญญานุภาพเหนือพระมหากษัตริย์ทั้งปวง และพระพุทธรูปที่มีชื่อปรากฏอยู่ในพงศาวดารมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชคือพระชัยเมืองนครราชสีมา ศิลปะสมัยอยุธยาอายุราว สี่ร้อย ปี ซึ่งพระวรกายจารึกอักษรขอมและภาษาบาลี ตามตำนานนั้นเล่าว่าเป็นพระพุทธรูปที่ถูกอัญเชิญไปในกองทัพยามออกศึก เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ทหาร ที่ไม่ค่อยได้พบเห็นบ่อยนักคือปางโปรดมหิศรเทพบุตรหรือพระศิวะศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์สร้างขึ้นจากเรื่องราวของมหิศรเทพบุตรที่มีทิฐิต่อพระพุทธเจ้าจึงท้าประลองพระองค์ให้ซ่อนกายแต่เมื่อพระพุทธเจ้าซ่อนกายมหิศรเทวะกลับหาไม่พบจึงยอมจำนนสุดท้ายจึงรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วพระองค์ซ่อนอยู่ใกล้พระนลาฏของมหิศรนั่นเอง และพระพุทธรูปที่มีรูปแบบพุทธศิลป์จีนคือพระพุทธรูปปังฉันสมอศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์บูชาเพื่อให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พระพุทธรูปปังลองหนาวพระพุทธรูปสำริดประทับนั่งศิลปะล้านนาบูชาเพื่อระลึกถึงการประมาณตนความพอดีและความพอเพียง
มีอยู่ปางหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ค่อยได้พบนะครับคือพระปางลองหนาวนะครับ พุทธลักษณะของพระรูปปางนี้เนี่ยก็คือเป็นพระรูปปางสมาธินะครับแต่ว่าจะมีการห่มคลุมห่มจีวรคลุมนะครับซึ่งดูเผินๆเนี่ยเราอาจจะนึกว่าเป็นพระรูปปางสมาธิปกติแต่ว่าเนี่ยสามารถไปเชื่อมโยงกับพุทธประวัติตอนหนึ่งได้นะครับตอนที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติว่าจะให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ยมีผ้าจีวรได้กี่ผืนให้เพียงพอกับการห่มในเวลากลางคืนที่หนาวครับอีกปางหนึ่งที่น่าสนใจคือพระปางฉันสมอนะครับองค์นี้เนี่ยดูเผินๆอาจจะนึกว่าเป็นพระปางมารวิชัยก็คือเอามือขวาวางที่เข่านะครับแต่ถ้าเกิดดูที่พระหัตถ์ซ้ายนะครับที่ว่าหงายอยู่เนี่ยจะเหมือนกำลังถือวัตถุอะไรบางอย่างแต่ว่าวัตถุนั้นหายไปแล้วนะครับซึ่งพระพุทธรูปของพระองค์นี้เนี่ยสามารถเทียบเคียงได้กับพระปางฉันสมอนะครับซึ่งอยู่ที่วัดอัปสรสวรรค์นะครับซึ่งจะเห็นว่าที่การครองจีวรเนี่ยมีอิทธิพลจากศิลปะจีนนะครับซึ่งเลยทำให้เชื่อว่าองค์นี้เนี่ยน่าจะเป็นพระฉันสมอด้วยเหมือนกันครับ
ส่วนพระพุทธรูปที่เกี่ยวกับปีวอกได้แก่พระพุทธรูปปางป่าเลไลศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ซึ่งมีช้างถวายกระบอกน้ำลิงถวายรวงผึ้งบูชาเพื่อเตือนสติให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะในพุทธประวัติกล่าวว่าหลังจากพระองค์ตรัสรู้ได้สิบพรรษาเหล่าสงฆ์เกิดความแตกแยกจึงทรงวางอุเบกขาออกไปหาความสงบในป่าซึ่งมีช้างป่าลิไลกยะเป็นผู้คอยดูแลปัดกวาดที่ประทับและหาของป่าผลไม้มาถวายทุกวันและมีพญาวานรนำรวงผึ้งไปถวายด้วยเป็นพระพุทธรูปอีกองค์ที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการสักการะในปีวอกปีนี้
และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของท่านนะคะก็เรียนเชิญพุทธศาสนิกชนค่ะเดินทางมากันได้นะคะที่พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครที่นี่นะคะพระพุทธรูปโบราณทั้งเก้าองค์ที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะก็จะจัดแสดงไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ